ขึ้นแท่นนางเอกเศรษฐีพันล้าน กวาดซื้อที่ดินทั่วไทย เปิดบ้าน 100 ล้าน เบลล่าราณี เผยสเปคผู้ชาย ไม่ต้องรวย แต่ขอตัวเองรวยไว้ก่อน คุณแม่เซอร์ไพรส์ด้วยโฉนดที่ดิน 3 ไร่ที่จังหวัดนครพนม เป็นโฉนดที่ดินค่ะ ได้ทั้งเรื่องของการลงทุนด้วย เป็นทรัพย์ด้วยค่ะ เป็นที่ดินจังหวัดนครพนมค่ะ เพิ่งซื้อเมื่อต้นเดือน เพราะว่าแม่เอาเอกสารมาให้เซ็น แล้วเบลจำหัวเอกสารได้ เราก็แบบอย่าบอกนะว่าซื้อที่ดินให้ อย่าบอกนะว่าเป็นของขวัญวันเกิด แล้วแม่ก็แบบโอ๊ยเซ็ง ลูกรู้ดี แต่ก็เซอร์ไพรส์อยู่ดีค่ะ พอได้มาเป็นโฉนดแล้ว คือเป็นที่ที่เคยไปดูด้วยกันค่ะ ส่วนมากทุกที่ที่เบลซื้อ เบลพาคุณแม่ไปช่วยตัดสินใจด้วย ถูกใจแปลงนี้ด้วยความที่อยู่ริมโขงค่ะ แล้วก็ขนาดที่ดินที่เรามองไว้ว่ามันเหมาะสม ไม่ใหญ่เกินไม่เล็กเกิน พอจะทำอะไรได้ แต่มูลค่าไม่ทราบเลย เพราะว่าแม่เก็บตังค่ะ ถามว่าจะทำอะไรต่อยอดกับที่แปลงนี้ไหม ก็ยังไม่ได้คิดเลยค่ะ เพราะตอนแรกตั้งใจว่าจะซื้อเป็นของขวัญให้แม่ แต่แม่ชิงซื้อให้เราที่มันไม่ได้ใหญ่ค่ะ ประมาณ 3 ไร่ ถามว่ามีกี่แปลงแล้วที่สะสมไว้ ก็ไม่ได้นับ เป็นเศรษฐีที่ดินแล้วไม่ถึงขนาดนั้น ไม่ค่ะ ทางใต้ยังไม่มีค่ะ ก็เป็นน้ำพักน้ำแรงที่แม่เก็บให้เรา คือแม่เขาดูทั้งเรื่องการเงินให้เบลด้วย การวางแผนอะไรต่างๆ จะซื้อพวกลดหย่อนภาษีประกันอะไร แม่ดูให้หมดอยู่แล้ว แต่แปลงนี้ก็โอนตังเลย เพราะมันไม่ใช่ที่ดินในเมือง ราคาไม่แรงเท่าไหร่ เบลจะไม่ค่อยซื้อที่ดินในเมือง เราจะฉีกออกไปนิดนึง หลังใหม่อยู่ใกล้หลังเก่า จะอยู่ทั้งสองหลัง บ้านใหม่เนี่ยจริงๆแล้ว เรียกว่าใครซื้อเป็นของขวัญให้ใครไม่รู้ เบลซื้อให้แม่ แต่ว่าหลายปีแล้ว แต่เพิ่งรีโนเวท เพิ่งทำอะไรข้างในเสร็จ เพิ่งได้เลิกย้าย ก็อยู่แถวละแวกเดิมค่ะ เพราะชินแล้ว แต่ก็ยังเก็บหลังเก่าไว้ด้วย กะว่าจะอยู่ทั้งสองหลัง เพราะมันอยู่ใกล้กัน จริงๆซื้อไว้สักพักแล้ว แต่กว่าจะออกแบบอุดรูรั่วของบ้านเก่าที่ตู้น้อย แล้วทำให้บ้านรก ต้องมีซื้อบ้านใหม่แล้วก็จัดสรรอะไร ให้มันเป็นที่เป็นทางมากขึ้น กว่าจะสวย ผู้ชายที่จะเข้ามาต้องรวยกว่าเบลไหม ไม่จริง อะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องรวย เราเลือกที่ความสุขและความสบายใจค่ะ แต่ที่สำคัญเบลต้องรวยค่ะ ตอนนี้เริ่มมีเข้ามาหรือยัง ตอนนี้ก็มีคำถามแต่ก็ยังไม่ค่อยมีเวลาคุยกับใคร ต้องนอนก่อนค่ะ ยังคงคอนเซปต์เดิมคือนอน เพื่อนๆก็ไม่ได้มีแนะนำอะไร เพราะรู้ แต่ถ้าวงนอกหน่อยก็มีคนส่งโปรไฟล์มาให้เราดู แต่เบลเกรงใจเขา เพราะเราไม่มีเวลาไม่เจอใครเลย เบลอยู่ได้ เบลมีความสุขมาก เบลได้รับกำลังใจที่ดีมากจากคนรอบข้าง